ตัวที่สองครับ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่ 3 ค่ะ
และทดสอบไมค์ตัวที่ 4 ค่ะ
ผู้นำเสนอพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
งั้นคณะกรรมการทุกท่านพร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเวลาได้เลยค่ะ
เขา
เขาแม่กระทูเด่นสง่า น้ำตกแม่เลวาแสนสวย มากด้วยผลิตภัณฑ์ดี
เขียวขจีพันไม้ หลากหลายวัฒนธรรม งามล้ำอุทยานแห่งชาติแม่วง ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ท่าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยเทคนิคแม่วง จังหวัดนครสวรรค์
สวัสดีครับเกมครับประธานชมรมปี 68 ครับ
สวัสดีค่ะ บุ๊คค่ะผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ
สวัสดีค่ะ เคค่ะรองประธาน TO BE ค่ะ
ดีค่ะ บุ้งค่ะเลขานุการ TO BE ค่ะ
พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยเทคนิคแม่วงจะมายืนยันการที่จะเป็นชมรมดีเด่นระดับประเทศ โดยได้นำโครงการ TO BE NUMBER ONE ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาดำเนินงานตั้งแต่ปี 2515 เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นภายในวิทยาลัย โดยมีสัญลักษณ์ประจำชมรมสัญลักษณ์ประจำโครงการอย่างชัดเจนครับ ในปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 1,200 คนคิดเป็น 100%ครับ
แผนปฏิบัติการที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์หลักมีรายละเอียดกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณและผู้รับผิดชอบ ปฏิบัติงาน 1 ปีได้ 3 ปีต่อเนื่องดำเนินงานโดยเยาวชนเพื่อเยาวชนเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดตามองค์ประกอบ3กและ3ยอ
3ก3ยกที่ 1กกรรมการ
กกรรมการ
กรรมการมาจากการเลือกตั้งทำงานในลักษณะพี่สอนน้องมีแบบแผนที่ชัดเจนการเดินมาอย่างภาคภูมิมีโครงสร้างประกอบด้วย ประธานรองประธานเลขานุการเหรัญญิกและกรรมการรวม 13 คน มีเวลาหน้าที่ 2 ปี การบริหารจัดการชมรม การจัดทำภาษาชมรมแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการประชุมสมาชิกและกรรมการอย่างต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้ง
โดยจัดทำวาระการประชุมจดบันทึกรายงานการประชุมและมีคณะกรรมการเข้าร่วมไม่น้อยกว่า2หรือใน 3 ทุกครั้ง เรามีคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์โดยท่านนางสาวชุติพรเสฉังผู้ราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายศักดาสำเภาเงินนายอำเภอแม่วง นายแพทย์จักรายุจุธาสมและท่านผู้อำนวยการนางประภัยสารสุชาติธรรมคณะครูกรรมการที่จัดกิจกรรมของพวกเราภายใต้แนวคิด
เด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุน
ทุกปีมีการประมวลผลส่งเสริมให้กรรมการและสมาชิกเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุข
ว้าวว้าวว้าวสุดยอดไปเลยกอที่ 2กกองทุน
กกองทุน
ดำเนินการตามแผนปฏิบัติงานของชมรมและจัดตั้งกองทุนเพื่อนำเงินรายได้ในการใช้จ่ายในกิจกรรม โดยให้มีชื่อบัญชีธนาคารของชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยเทคนิคแม่วง มีระบบเบิกจ่ายเงินที่ชัดเจน มีการบริหารกองทุนที่ดีโดยคณะกรรมการจัดสรรงบประมาณตามแผนตามยุทธศาสตร์มีแหล่งที่มา 3 ส่วนชนิด1 3,000 5,000 บาทต่อเดือนจากการที่พวกเราร่วมหารายได้จากการจัดกิจกรรม TO BE มาแล้ว
นำเงินที่ได้ฝากธนาคารโดยการถอนเงินจากบัญชีจะต้องความของเข้าที่ประชุม และมีลายเซ็นอย่างน้อย2ใน3ของผู้รับผิดชอบได้แก่ประธานเหรัญญิกและอาจารย์ที่ปรึกษา ซึ่งเราทำระเบียบของการเบิกจ่ายของชมรมที่กำหนดขึ้น มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างชัดเจน เพื่อความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ และใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าในปัจจุบันมีเงินคงเหลือ 29,998 บาท ซึ่งเพียงพอต่อการทำกิจกรรมทั้งปีเลยครับ
ข้อที่ 3กองกิจกรรม
กองกิจกรรม
ชมรมเราจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและหลากหลายตามแผนการดำเนินงานประจำปีตามความต้องการและความสนใจของสมาชิก เราจัดกิจกรรมทั้งหมด 42 กิจกรรม โดยจัดกิจกรรมตามหลัก 3 ยุทธศาสตร์ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 จงพึงคิด
รณรงค์จงผูกจิตสำนึกได้
สร้างกระแสแลเห็นเด่นดีไกล
เรื่องต้านภัยยาเสพติดจิตคำนึง
การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและการสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและการแก้ไขปัญหาของยาเสพติด กิจกรรมมีทั้งหมด 19 กิจกรรมเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจและต้องการ มีประโยชน์ต่อสมาชิก มีการรับสมัครสมาชิกใหม่ชั้นปวช1และปวส1ประจำทุกปี คิดเป็น 100%เต็ม ใส่เสื้อ To Be Number One ทุกวันพุธ การรณรงค์ภาพลักษณ์เอกชนในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายนของทุกๆปี กิจกรรมการประกวด To Be Number One Idol กิจกรรมต้านยาเสพติด
นอกจากนี้ประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook Facebook ไลน์วารสารเพิ่มช่องทางการสื่อสารที่กว้างขึ้น เปิดรับสมาชิกใหม่ผ่านแอปพลิเคชันศูนย์บริการ Fix It To Be Number One
ผลจากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 1 พบว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องทุกคนรู้จักชมรม To Be Number One ขึ้นอย่างชัดเจนคิดเป็น100%มีความรู้ความเข้าใจช่วยเสพติด มีค่านิยมโดย
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ไอ้ยะเราทำอะไรใครๆก็รู้ ยุทธศาสตร์ที่ 2 ต้องเสริมสร้าง
แนวทางย่างก้าวเดินเผชิญถึง
เราสร้างภูมิคุ้มกันพันตราตรึง
เป็นที่ 1 มิพึ่งยาหนาเด็กไทย
การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เราจัดกิจกรรมทั้งหมด 23 กิจกรรม เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์และพัฒนาคุณภาพของสมาชิกให้สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้โดยจะมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาแกนนำชมรม To Be Number One และเข้าร่วมอบรมแกนนำเยาวชน กิจกรรมพัฒนาบทบาท ภารกิจเพื่อสร้างเยาวชนแกนนำในการป้องกันแก้ไขและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด เพื่อเพิ่มทักษะการป้องกันภัยยาเสพติดให้กับสมาชิก จัดตั้งศูนย์เพื่อใจ To Be Number One ขึ้นดำเนินงานภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ คณะกรรมการศูนย์เพื่อใจ To Be Number One มีคำสั่งแต่งตั้งอย่างชัดเจน มีห้องศูนย์เพื่อใจที่ถูกต้องตามรูปแบบ มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ให้คำปรึกษาครอบคลุมทุกด้าน ด้านการปรับทุกข์
ด้านการปรับทุกข์
ชมรมเราเปิดโอกาสรับฟังปัญหาของสมาชิกและสร้างแรงบันดาลใจ
โดยผ่านกิจกรรมต้นไม้ To Be Number One ปรับทุกข์โดยมีกล่องรับเรื่องราวปัญหาหน้าห้องกิจกรรมชมรมนำคำถามจากเพื่อนๆตอบทำให้เพื่อนที่ไม่กล้าเปิดเผยตัวได้มีทางออก ความพึงพอใจผู้ใช้บริการ 100%
ด้านการสร้างสุข ด้านการสร้างสุข โดยผ่านกิจกรรมการออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพกีฬาสีต่อต้านยาเสพติดกิจกรรมดนตรีกิจกรรมสร้างสัมพันธ์พี่น้องกิจกรรมประกวด To Be Idol และกิจกรรมร้องเล่นเต้นรำ
ด้านการแก้ปัญหาพัฒนา EQ
ด้านการแก้ปัญหาพัฒนา EQ
มีการจัดกิจกรรมพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์กับกิจกรรมฝึกคิดแก้ปัญหาพัฒนา EQ กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์เช่นกิจกรรมแนะนำตัวเองกิจกรรมละลายพฤติกรรม โดยใช้แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์สำหรับวัยรุ่น เพื่อพัฒนาให้เกิดต้นกล้าในความเป็นคน เก่งดีมีความสุข 100%
เพื่อส่งเสริมศักยภาพความเชื่อมั่นและเห็นค่าตนเองเราเปิดบริการจันทร์ถึงศุกร์มีผู้เข้าร่วมใช้บริการ 20-40 คน มีการปรึกษาปัญหาเรื่องการเรียน 80% และปรึกษาปัญหาเรื่องครอบครัว 20% กิจกรรมใครติดยายกมือขึ้น
ใครติดยายกมือขึ้น ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
มีกระบวนการคัดกรองช่วยเหลือในกรณีที่ตรวจพบสารเสพติดในนักเรียนนักศึกษา เรามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษา เราจะแจ้งผู้ปกครองให้ทราบ และแนะนำไปเข้าปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และบำบัดต่อไปครับ
ชมรมได้จัดกิจกรรมใครติดยายกมือขึ้นบูรณาการร่วมกับกิจกรรมภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่สมาชิกเช่น กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมกิจกรรมเข้าความสุขด้วยสัมผัสทุกสาศาสตร์เป็นทุกสัปดาห์กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์
ผลจากการดำเนินงานตามหลักยุทธศาสตร์ที่ 2 พบว่าตั้งแต่ปี 2567 มีผู้ติดยาเสพติดจำนวน 5 ราย ปัจจุบันไม่เหลือสักรายลดลง 100%สามารถพัฒนาคุณภาพของสมาชิกให้สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ โดยเปิดโอกาสให้เยาวชนที่ผ่านการบำบัดยาเสพติดเข้ามาทำงานกับทางชมรมได้จำนวน 2 ราย เป็นการคืนคนดีสู่สังคม ยุทธศาสตร์ที่ 3 มีความว่า
การสร้างจัดพัฒนาเครือข่ายไว้
เพื่อป้องกันปัญหายาร้ายไง
พร้อมแก้ไขให้เด่นดีมีศักดา
อาซาได้พัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดได้เข้าร่วมกิจกรรมเครือข่ายจำนวน 3 ครั้ง นอกจากนี้ยังได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำ MOU กับชมรม TO BE NUMBER ONE จำนวน 4 แห่งอาทิเช่น สกรอำเภอแม่วง โรงเรียนแม่วงพิทยาคม วิทยาลัยอาชีวนครสวรรค์ที่ว่าการอำเภอแม่วง โอ้ยไม่ได้อวยนะ และต้องขอขอบคุณต้นแบบที่ดีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานครสวรรค์ที่ให้แนวทางทำโครงการ TO BE NUMBER ONE ที่ถูกต้องและแม่นยำอีกด้วย
ผลจากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 3 พบว่าการสร้างจัดพัฒนาเครือข่าย มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และมีเครือข่ายเพิ่มขึ้นทุกๆ ปีครับ เรามีการบูรณาการจากทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐเอกชนประชาชนรวมเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาสนับสนุนงบประมาณ ซึ่งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมกิจกรรมของเราทุกกิจกรรมภายใต้แนวคิดเด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุน
กิจกรรมเด่นๆของพวกเราคือการแข่งขันหุ่นยนต์ ABU การแข่งขันฝีมือแรงงานสาขาการปูกระเบื้อง การประกวดสวดมนต์ทำนองสัมพันยะ การประกวดและแบบแถวลูกเสือวิสามัญลูกเสือเนตรนารีวิสามัญช่อสะอาดต่อต้านทุจริต เป็นการสร้างเยาวชนเป็นคนเก่งคนดี มีความรับผิดชอบต่อตนเองต่อวิทยาลัยต่อสังคมมีความเสียสละ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์รับกิจกรรมร่วมคนดี TO BE NUMBER ONE สร้างสัมพันธ์เพื่อสังคม
ต่อสมาชิกที่รับโอกาสและประโยชน์ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมครับ
นายสิทธิพงษ์เชดา ประธานชมรม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีลอยลักมาลายสารใยธรรมชาติ นางสาวกรวิทย์จันไวเขาร่วมประกวดเยาวชนต้นแบบของจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวจิตตนันท์พิพดี เขาร่วมประกวดแข่งขัน To be number one ร้องเพลงสากลหญิงระดับอาชีวศึกษาจังหวัดนครสวรรค์ผู้อำนวยการได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บริหารกิจการลูกเสือดีเด่นครูแบงค์ครูส้มครูก้าได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูค่ะ
ต่อองค์กรได้รับโอกาสจากประโยชน์จากการดำเนินงานในและนอกชมรม
สถานศึกษาเพื่ออุดมศึกษาดีเด่นด้านการต่อต้านยาเสพติดรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย 2 ปีซ้อน
รางวัลด้านการสนับสนุนเยาวชนต่อต้านยาเสพติด
เรามีความต่อเนื่องมีแผนพัฒนาชมรมระยะสั้นระยะยาวไว้เพื่อแสดงความยั่งยืน มีการใช้สื่อจากกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง มีการปรับกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการของสมาชิกแบบยั่งยืน
มีการวางแผนถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์รุ่นพี่สู่รุ่นน้อง มีการพัฒนาศักยภาพแกนนำ มีการจัดเก็บข้อมูลสมาชิกให้เป็นปัจจุบัน คณะกรรมการชมรมมีการปรับเปลี่ยนเป็นไปตามวาระครับ
พวกเราพร้อมแล้วที่จะเป็นชมรมดีเด่น และจะเดินหน้าเพื่อสนองพระราชดำริโครงการ To Be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีสืบไป
To Be คิดเยาวชนคนแม่วง
เราร่วมสร้างส่งเสริมสุขหรรษา
ทางผู้นำมวลชนชื่นชีวา
พัฒนาอุดมการณ์เพื่อแผ่นดิน We are To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ขอบคุณค่ะ
การนำเส